สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมวีนะครับนิสสัน TKF
แล้วก็บอลนะครับ TKF เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ Serena e-POWER วันนี้พี่วีนะครับที่เป็น
ใช่
GM จะพาไป test Serena e-POWER กัน
ครับ
เรามาดูกันว่า เจ้า Serena e-POWER คันนี้มีเทคโนโลยีอะไรที่ลูกค้าชอบและตอบโจทย์ลูกค้าบ้าง
ใช่
นะครับผม
กระแสแรงมากกับ e-power Serena คันนี้ เดี๋ยวเราไป test drive กัน ข้างนอกนะ วิ่งไปตามถนนไปเราไปกันครับ
ใช่ครับ
วันนี้เรากับ Nissan Serena e-Power เดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันการใช้งานของระบบ Intelligent Cruise Control ICC นะ
อ๋อวันนี้ขับจริงใช่ไหมพี่
ที่ ใช่ครับจริงว่าเอ้ยมันเป็นยังไง
ครับผม
หลาย ๆ ระบบ เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่ระบบแรกกันก่อนละกัน
ครับผมได้ครับ
นะ ไป น้องบอล
น้องบอลก็
พร้อม
คาด belt เรียบร้อยครับผมเตรียมออกเดินทางได้
อ้าว ไปเลยครับ โหมันช่างเป็นรถที่มัน เงียบ จริง ๆ นะ
แอร์เย็นมากเลยครับพี่
เย็นเงียบ แล้วนั่งข้างในนะโหไม่รู้สึกอึดอัด โล่งโปร่งจริงๆอ้าวไป
cruise control ของตัวเซน่าของเราเนี่ยครับ
ครับ
มันจะ ตามข้างหน้าด้วยใช่ไหมพี่เราไม่ต้องเหยียบเบรกเองใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้อง
เป็นตัว Intelligent เลย โอ
ฟังก์ชันตรงนี้คิด
้
การใช้งานมาเพื่อคนใช้รถเซรีน่า
ครับ
ทุกๆท่านอยู่แล้วนะฮะ
แต่ถึงไม่มีทางข้างหน้าเราก็เปิดได้แล้วมันก็จะไปเข้าจับเองถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ๋อนี่เรามาแบบว่า Eco Mode ด้วยนะครับนี่อันนี้พี่รู้สึกอืดไหมหรือว่าผมก็ว่าไม่อืด
ใช่ครับ ไม่นะ ไม่อืดนะใช้งาน
นะ Eco Mode
เรียกว่าถือว่าโอเค
นะครับ และยิ่ง e-pedal ตอนนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้กดเปิดปิดได้ใช่ไหมพี่
ใช่ ถูกต้อง อันเนี้ยถ้าเป็นรุ่นก่อนของ
นิสสันคิก
นิสสันคิกอันนั้นมันจะทำงานเป็น
เขาบังคับเลยใช่ไหมครับ
อัตโนมัติ แต่อันเนี้ยสามารถตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้อะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่คนชอบใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแต่ลูกค้า
ถ้าลูกค้าแบบว่าอยู่ในเมืองรถติดก็ใช้ e-pedal ดีไม่ต้องคอยเหยียบเบรกไม่เมื่อยเท้า
ถูกต้องใช่
แต่ถ้าเกิดว่าขับรอบนอกก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ใช่ไหม
จริงๆ ระบบนี้ดีนะ มันช่วย
ประหยัดน้ำมันด้วยเพราะมัน gen ไฟกลับใช่ไหมครับพี่ตัวรถนะครับก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นเมนูลัดนะครับสามารถที่จะเข้าโหมดมาที่
ใช่ใช่
Drive Assist ได้นะครับจะมีตัว Lane Assist นะครับก็คือว่าช่วยควบคุมรถนะครับให้อยู่ภายใน
เลน
เลนนะครับอ่ะฮะเราสามารถที่จะเปิดหรือปิดมันก็ได้ใช่ไหมพี่ไม่จำเป็นว่า
ใช่ ใช่ครับ
จะต้องเปิดตลอดเวลาบางคนรำคาญใช่ไหมครับคนที่ขับรถชินๆแล้วอาจจะไม่ชอบแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเปิดหรือปิดมันได้โดยที่มีทั้งเสียงเตือนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายังขืนออกนอกเลนโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวอีกเขาก็จะมีเตือนสั่นที่พวงมาลัยด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องใช่เลยระบบนี้
นะครับอันนี้จะช่วยให้คนขับได้เผื่อบางทีหลับในหรือว่ามองไปทางอื่นก็จะมี ช่วยให้
เตือนให้เรารู้เลยว่าเอ้ยตอนนี้เราออกนอกเลนหรือคล่อมเลนไม่อยู่ในช่องเลนของเราแล้ว
ใช่ อ่าฮะอ่าฮะซึ่งดีมากก็แล้วแต่คนอีกบางคนก็อาจจะไม่ชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบอ่าฮะ
ใช่ใช่แต่ ถ้าลูกค้าบางทียังไม่ชินเนี่ยระบบเตือนขึ้นมาปุ๊บบางทีลูกค้าอาจจะตกใจ
อือหือแล้วก็จะมีตัวเป็น blind spot ใช่ไหมครับ blind spot เนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปเป็นไงนะพี่แล้วมีรถมาจากด้านข้าง
ก็จะเตือนขึ้นมาให้เรารู้ว่ามีรถมาทางด้านซ้ายนะหรือทางด้านขวาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเอ้ยมันมีรถ
อ่าฮะ อือหือ อ่าฮะ
ขึ้นมาทำให้เรา ระวังได้แล้วก็ได้รู้ก่อน
ครับ
เผื่อบางทีเรา จะออก ซ้ายไปเงี้ยหรือจะออกแซงขวาไปเงี้ย
เราก็สามารถดูได้จะมีตัวเตือนที่ตรงกระจกมองข้างก่อนด้วยใช่ไหมพี่แล้วก็จะมีเสียงเตือนถ้าเกิดว่าเรายังขืนออกไปแล้วมีรถมาก็จะมีตัวนี้ค่อนข้างดีนะผมมองว่าเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอไม่ได้มองกระจกมองข้างหรือว่ามันอาจจะมาจากมุมอับสายตา
ใช่ ครับ ใช่ครับ ต้อง ใช่มันช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะเยอะมากเลย
ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยเบรกหรือว่าช่วยเตือนก่อนการชนตัวนี้ก็คือว่าจะมีมากับรถเราอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้รถคันหน้ามากเกินไป
มันก็จะชะลอ
จะมีเสียงเตือนด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ทันเบรกอีกเขาก็จะช่วยเบรก
เตือนด้วย ทำให้ตรงเนี้ย safety ความปลอดภัย
ครับ
นะระบบเนี้ยมากับรถยนต์เซรีน่าเนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะ
อันนี้เห็นว่ามันจะมีทั้งเอาอันนี้เตือนแล้วพี่อันนี้คือเมื่อกี้พี่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่ ไม่ได้เปิด
อ่าฮะ
ถ้าเราไม่ได้เปิดแล้วคล่อมเลน
แล้วเราขับออกนอกเลนมากระทันหันเลย
อ่ะเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง เนี่ยนะนะ
นี่จะมี ตัวเตือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า
นะเออตัวเตือน
lane assist ที่ช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลนของเราใช่ไหมครับอ่าฮะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่ลองเปิดไฟเลี้ยว
ครับผม
อ่ะ อันนี้ไม่ทำงาน
ถ้าในกรณีเปิดไฟเลี้ยวแล้วเราเปลี่ยนเลนเขาก็จะไม่มีการเตือนเพราะว่า
เพราะ ไม่ ถูกต้อง
คือเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนเลนเอานะครับผม
อ่าอันนี้พี่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวแล้วคล่อมเลนระบบทำงานเลย
ครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ
ใช่
แล้วก็ยังมีโหมด blind spot อีกใช่ไหมพี่ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีรถอยู่ด้านข้างและเรา
ใช่ครับ
เกิดจะออกไปถึงเราเปิดไฟเลี้ยวก็ตามใช่ไหมครับเขาก็จะเตือนเหมือนกันเพราะว่าเป็นอาจจะเป็นจุดอับสายตาได้
ครับ ใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมพี่เนี่ยครับอ๋ออันนี้ขึ้นพอดีเลยเหมือนกันมีมอไซค์มาทางด้านขวานะครับก็จะมีไฟขึ้นโชว์ที่ตัวกระจกมองข้างด้วยเอ๊ะระบบ blind spot นี่เขาก็จะมีถ้าเกิดว่าเราฝืนออกมันก็จะมีตัวช่วยดึงกลับด้วยนะพี่
มีฮะมี
ตัวนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับแต่เราสามารถที่จะเลือกเปิดหรือปิดได้ใช่ไหมครับ
ได้ใช่ ถ้าลูกค้าปิดระบบฟังก์ชันพวกนี้ก็ไม่ทำงานแต่ถ้าส่วนใหญ่จริงๆแนะนำว่าถ้าลูกค้าใช้แล้วแนะนำให้เปิดไว้นะมันจะช่วย
อืม อืม
save ในเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น เตือนรถที่ขึ้นมาทางด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาหรือเวลาเราคล่อมเลนอะไรพวกนี้อันนี้เราเปิดโหมดอยู่
อ่า
เห็นไหม
มันก็จะช่วยเตือนตลอดเลยใช่ไหมครับบางทีลูกค้าอาจจะแบบว่าเอ๊ะเสียงอะไรเสียงอะไรอันนี้เราก็จะได้รู้ไว้ว่ามีทั้งหมด
ใช่
lane assist มี blind spot แล้วก็มีตัวเตือนก่อนการชนด้านหน้าด้วยนะครับที่มากับตัวรถเลย
ใช่ครับ ระบบพวกนี้เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยที่มาให้มากับรถยนต์ Nissan Serena
อ่า
e-Power
นอกจากความหรูหราสะดวกสบายก็ยังมีความปลอดภัยมาให้ครบเลยใช่ไหมครับ
มา ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีตัวที่เป็นกระจกมองหลังอัจฉริยะอีกนะครับเราสามารถที่จะตัดเป็นภาพจากกล้องด้านหลังได้เลยเวลาถ้าเกิดว่ามีคนหรือมี
อ่า
สิ่งของ
ที่ขวาง
สูงๆ ใช่ไหมเวลาเราขับแล้วมองไม่เห็นด้านหลังเราก็สามารถเปลี่ยนกระจกมองหลังเป็นอัจฉริยะได้
เออ ทำให้ ใช่แล้วเราก็จะเห็นทัศนวิสัย ด้านหลัง
ครับ
ที่รถตามมานะครับถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยเวลาเราใช้อันนี้ปุ๊บเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะไม่มีบังเลย
อืม
แม้จะมีผู้โดยสารนั่งอยู่นะหรือวางสิ่งของที่สูงๆเนี่ยก็คือจะไม่บังทำให้เราเห็นชัดเจนขึ้น
ครับผม อือ ด้วย ตัวกระจกมองหลังเองหรือว่าตัว บังลมหน้าเองซึ่งเสา A มี ทัศนวิสัยที่ดีนะครับเรามองได้กว้างนะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่มา
ครับ อ่า
test drive ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ
อ่ะอันนี้ผม ยังเปิดระบบอยู่นะแล้วเดี๋ยวผมจะออกทางเลนขวาโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวให้ดูฟังก์ชันการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับไป
ครับผม
นี่ทำงานอยู่นะครับอันนี้ขวา เดี๋ยวผมจะเข้าด้านซ้ายอันนี้ไม่ได้เปิด ไฟเลี้ยวนะ ว่าเราคล่อมเลนระบบเตือน ไปนี่ซ้ายคล่อมด้านซ้าย
เขาก็จะมีเตือนตลอดนะครับ
เตือน ใช่ อันนี้เดี๋ยวผมคล่อมขวาโดยที่ผมเปิดไฟเลี้ยว อันนี้ไม่ทำงานแล้วเห็นไหม
ครับผม
ทีนี้เราไประบบ Cruise Control
ครับผม
กำหนดความเร็ว
ครับผม
อัตโนมัติ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ60นะพี่เริ่มต้นเราก็ต้องเปิดระบบก่อนนะครับเปิด
ใช่
cruise control ก็ใช้กดตัวนี้เอาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีภาพขึ้นมานะครับว่า ระยะระหว่างรถคันข้างหน้าเราต้องการกี่ขีดนะครับ3ขีด2ขีด1ขีด
ครับ
นะครับก็คือว่าระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันข้างหน้านั่นเอง
อ่า
นะครับแล้ววิธีเซตยังไงนะพี่เราต้องกด
ก็ กด
ตัวนั้นลงมาใช่ไหมครับเซตไว้
ใช่กดไปที่เซตเนี่ยได้จะค้างไว้แล้วอันนี้ผมจะเข้าจาก
ก็
จากแป้นคันเร่ง
อันนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งแล้ว
ถูกต้อง
ไปสบายๆเลยใช่ไหมครับอยู่ที่75กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
75 ทีนี้ถ้าผมอยากจะให้เพิ่มปุ๊บผมก็กดบวก
ก็คือจะเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วจากตัวเหมือน cursor นะครับที่อันนี้พอดีเจอไฟแดงพอดียังไม่ทันจับรถคันข้างหน้านะครับก็ต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับผมเราไม่สามารถให้รถจับที่ไฟแดงได้นะครับผม
ใช่
นี่ก็จะเป็น เข้า cruise control นะครับ ที่เรายังใช้งานได้อยู่นะครับอันนี้จะเห็นว่าความเร็วอยู่ที่ประมาณ 38 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะดูว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องเบรกแล้วมันจะขับตามคันข้างหน้าไปจริงหรือเปล่านะครับผมอันนี้พี่วีก็คือปล่อยเท้าจาก
อืม ปล่อยเท้า
คันเร่งใช่ไหมครับผม
ใช่
แล้วก็ขับเรื่อยๆตามคันหน้าไปนะครับ
ถ้าเราสังเกตเนี่ยเราตามรถตู้คันหน้าอยู่เห็นไหมฮะเพราะเราตั้งความเร็วไว้ที่ 38
ใช่ครับ เพราะเราตั้งไว้ที่ 38แต่ว่าความเร็วจริงอยู่ที่ประมาณ31 32 33 34นะครับก็คือว่าจะเป็นความเร็วที่ตามคันข้างหน้าของเรา
ใช่ ตามคันข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าไปเร็วเราก็เร็วตาม ถูก
แล้วก็ถ้าเกิดว่า ข้างหน้าเบรกรถก็จะเบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งแต่ว่าเวลาที่เขาออกตัวเนี่ยเราต้อง
เบรก ถูกต้อง
ขับเหยียบคันเร่งเพื่อให้รถมันออกตัวเพราะของเราจะไม่เป็น
ใช่
stop and go นะครับเราแค่ stop ตามเขาอย่างเดียวนะครับผมและในส่วนของจอกลางนะครับจอกลางก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อพวก Android Auto นะครับ Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็จะมีภาพ กล้องรอบคันให้ดูเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงโชว์รูมแล้วเราสามารถที่จะกดดูนะครับเวลาเราเข้าซองนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาหน้าเข้าหรือถอยหลังเข้าเดี๋ยวเราไปดูกันที่โชว์รูมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ตอนที่เราถึง
นะครับ ก็มาว่าถึงความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับที่ตัว Nissan Serena ให้มานะครับก็คือจะเป็นถุงลมนิรภัยนะครับซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน6ตัวนะครับจะเป็นคู่หน้านะครับแล้วก็ด้านข้างแล้วก็ยังมีม่านถุงลมอีกในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแบบว่ารุนแรงนะครับก็ถือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าใน Serena e-POWER ของเราเนี่ยมีทั้งความปลอดภัยความหรูหราแล้วก็เทคโนโลยีที่ช่วยให้การขับขี่เนี่ยเพลิดเพลินสะดวกสบาย
มาครบทุกฟังก์ชันนะครับ
นะ ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้เรื่องความปลอดภัยไปแล้วนะครับความ เขาเรียกว่าอะไรเทคโนโลยีที่ให้มาก็คือแอร์
เป็นออโต้
ตัวนี้ใช่แอร์ออโต้เลยสามารถตั้งอุณหภูมิแยกกันซ้ายขวาได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวผู้นั่งด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
control แอร์เอง
ปรับอุณหภูมิ
ปรับเองได้เลยนะครับไม่ต้องรอคนด้านหน้า
อ่า ต่ำสุดเท่าไหร่ฮะคุณบอล
ต่ำสุดก็อยู่ที่18องศา
แล้วสูงสุดอะฮะ
นะครับสูงสุดอยู่32นะครับสามารถที่จะ
อ่าใช่
ปรับ แยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการที่บางคนเนี่ยคนนั่งฝั่งซ้ายนะครับ
ใช่ใช่
อยากจะได้แบบว่าอบอุ่นหน่อย อาจจะไม่
ก็ปรับอุณหภูมิขึ้น
ใช่
อืม
อาจจะไม่เท่ากับคนนั่งฝั่งขวาที่เป็นคนขับนะครับ
ใช่
ก็สามารถปรับแยกได้ด้วยนะครับ พร้อมทั้งมีระบบ Plasma Cutter นะครับ
ครับ
เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่นำเข้าจากญี่ปุ่น
อ่า
นะครับ ก็จะมีเป็นประจุไฟฟ้า
ครับ
ที่ช่วยในการเรียกว่าฆ่าเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็น PM 2.5 เชื้อไวรัสเล็กๆน้อยๆใช่ให้มั่นใจได้ว่าในรถของเราเนี่ย
อันนี้มีมาให้เลย
เหมือนมีเครื่องฟอกอากาศมาในตัวรถด้วย
มันเหมาะกับรถครอบครัวจริงๆอ่ะมีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะครับ
ครับ
ฟังก์ชันพวกนี้ใช้งานได้จริงแล้วก็ Nissan Serena มีมาให้ครบหมด รถยนต์ Serena เนี่ยลูกค้าทั่วถ้ายังไม่เคยทดลองขับแล้วเวลามองเนี่ยจะมองเอ๊ะมันจะขับยากไหมมันจะ เคอะทะไปเปล่าผมบอกตรงนะมองภายนอกเหมือนรถดูใหญ่นะแต่เวลาขับจริงๆคล่องตัวเหมือนรถ ในระดับกลางเหมือนพวกนิสสันคิก นิสสันซิลฟี่อะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
รถระดับคลาสกลางๆ
อย่างเมื่อกี้พี่กลับรถใช่ไหมครับ
ขับ
ก็ดูแล้วไม่ต้องใช้วงเลี้ยวกว้างอะไรเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ถูกต้องคือขับง่ายผู้หญิงก็ขับได้สบายแล้วเวลาเรามานั่งข้างในจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าทัศนวิสัยของ
อ่า
Nissan Serena เนี่ยมองชัดเจนนะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหน้าซ้ายขวาข้างหลังเนี่ยมองง่ายและขับ คล่องตัว
ครับ
ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือออกต่างจังหวัดนะผู้หญิงผู้ชายใช้ได้คล่องตัวมากเลยเหมาะกับเป็นรถครอบครัวจริง
โอเคครับเราก็มาถึงโชว์รูมกันแล้ว เมื่อกี้เรา จะให้ลองตัวกล้องใช่ไหมพี่
ๆใช่ครับ
อ่าฮะเริ่มต้นก็เดี๋ยวเราโชว์กล้องถอยของเราก่อนเลยนะครับ
ว่า อ่า
ก็คือว่าไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ที่ฟังก์ชันใดนะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยกด R เข้าไปเท่านั้นปุ๊บ
ปึ๊บอ้าวขึ้นเลยครับ
ขึ้นเป็นกล้องถอยหลังพร้อมกล้องรอบคันมาเลยนะครับ
อืม
จุดเด่นของเราก็คือว่าเวลาที่เราถอยเนี่ยหรือเดินหน้าเข้าเมื่อเป็นกล้องเนี่ยครับเขาก็จะมี
เส้น
เส้นใช่ไหมครับ ที่ว่าตามตัวรถเราเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายหรือด้านหน้านะครับ มีเส้นเขียวให้เราดูได้ว่าท้ายรถของเราอ่ะ ตอนนี้มันหันไปทางไหนนะครับตรงประมาณไหน
นะ อันเนี้ย ผมหักแล้วนะแล้วก็จะมีสัญญาณเตือนว่าไปเบียดข้างไหนมาก
อ่าฮะ ว่าอยู่ใกล้กับฝั่งไหนมาก
เออ ถ้าเรามองจริงๆเนี่ยด้านซ้ายที่พี่ชี้ไปเนี่ย
ครับ
อันนี้จะเป็นกล้อง360องศา
ครับ
ใช่ไหมมันจะเตือนทุกมุมเลย
คือเห็นหมดเลยรอบคัน
ใช่
นะครับ ก็จะช่วยทั้งผู้ขับขี่ที่เพิ่งหัดขับนะครับ หรือว่าคนที่ยังไม่มีความมั่นใจให้มั่นใจด้วยนะครับ
ครับ
แถมของเราถ้าเกิดเข้าเกียร์ถอยเนี่ย
เห็นไหม
ยังมีตัว Rear Traffic Alert ด้วยใช่ไหมพี่ ถ้าเกิดว่าเหมือนแบบเราจอดอยู่แล้วต้องการถอยออกมาจากซอง แล้วเกิดมีเหมือนรถวิ่ง ผ่าน
ครับใช่ใช่
ใช่ไหมครับหรือมีหนูมีหมามีแมววิ่งผ่าน
จะเตือนเลย
เขาก็จะมีตัวเตือนด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็จะเห็นด้วย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนช่วยที่ดีนะครับอันนี้คือกล้องมองหลังเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่เข้าเกียร์
ครับ ครับ
P แล้วมันก็จะกลับไปที่หน้าจอเดิมทีนี้ถ้าเกิดลูกค้าอยากแบบแล้วกล้องอื่นๆล่ะบอกว่ามีกล้อง360เราต้องกดที่คาเมราใช่ไหมพี่ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ใช่ครับมันก็จะขึ้นที่หน้าจอ
เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมพี่ก็จะมี
สามารถเซตปรับได้
อันนี้จะเป็นกล้องหน้าแล้วนะครับจะเห็นไปด้านหน้าแล้วก็กล้องรอบคันยังมีให้ดูเหมือนเดิม
ครับ 360เนี่ยนี่เป็นมี
ยังมีให้ดูเหมือนเดิม
คนเดินผ่านด้านหลัง
พอมีคนเดินผ่านก็จะมีตัวเตือนที่เมื่อกี้เป็นตัว
เตือนเลยใช่
Real Traffic Alert
อย่างกับเด็ก สมมติเราอยู่ในบ้านเนี้ยเราจะถอยรถเกิดมีสัตว์เลี้ยง
ครับ
หรือเป็นเด็กนะขี่จักรยานผ่าน
อ่า อ่า
เตี้ยๆด้านหลังเนี่ย
ใช่ไหมเพราะว่าบางทีเรา
ถ้าเป็น ทั่วไปมองไม่เห็น
มองไม่ทันมองใช่ไหมครับอันนี้จะมีทั้งเสียงเตือนแล้วก็มีภาพ
อืมใช่ ใช่แล้วก็เห็นภาพเราเห็นเลยเด็ก ในบ้านขี่จักรยานเล็กๆมา
ครับ
ผ่านมาทำให้เรา
อื
ปลอดภัย
ม
ขึ้นเยอะเลย
อืม
ช่วยได้เยอะมากเลย
ครับ แล้วก็ยังมีกล้องด้านข้างด้วยไว้สำหรับเวลาเราเทียบจอดใช่ไหมพี่
ระบบนี้ ใช่ ถูกต้องเราก็ขับเซต
ถ้าเกิดว่าเรา ต้องการจะดูว่าเอ๊ะมันใกล้กับฟุตบาทไหมหรืออะไรเราก็สามารถกดดูได้
ใช่ เนี่ยนะฮะอ่ะล้อเราจะโดนฟุตบาทไหมเนี่ยโหอันเนี้ยนะพี่เป็นคนหนึ่งที่เวลาแบบขับรถไปในเมืองเนี่ยเทียบข้างฟุตบาทอ่ะบางทีเราจะค่อนข้างประมาทเอ๊ะมันจะถึงไม่ถึงแต่พอมีตัวนี้เข้าไปเนี่ยเรา
อ่า อื ม
setting ระบบกล้องมาเนี่ยดูเราดูจากพี่หา
อ่าเราเห็นเลยว่าพ้นไม่พ้น
เดี๋ยวพวงมาลัยเราเห็นเลยว่าจะโดนไหมเนี่ย
โดนไม่โดนใช่ไหมครับอยู่ใกล้ไหม
ใช่ อันนี้ช่วยได้เยอะอืม
อืมเพราะยิ่งเป็นรถสูงๆแบบนี้ด้วยนะครับบางทีแล้วเราก็มองจากกระจกมองข้างอย่างเดียวมันก็ลำบากตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยมาให้ครบครัน
ครับ อืม ใช่ ลูกค้าที่ยังไม่เคยทดลองขับใน Nissan Serena เพราะว่าแนะนำนะครับว่าให้ลูกค้ามาทดลองขับนะครับ กับราคาที่เราตั้งไว้ที่ price 1,690,000 บาทเนี่ยกับฟังก์ชันที่ให้มากับรถยนต์ Serena e-Power เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะ
คุ้มค่ามากใช่ครับพี่อ่าฮะแล้วก็สามารถนัดทดลองขับได้ที่ไหนนะครับพี่
เนี่ย Nissan TKF กระทุ่มแบนนะครับ
ครับผม
เบอร์ก็ตามที่เราเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็
ได้จะ add มาได้เลยนะครับทั้งทางออนไลน์นะครับทาง
นะฮะ
โทรศัพท์ได้หมดเลย
ได้หมดนะฮะเพจ Facebook TikTok YouTube อะไรเงี้ยเรามีช่องทางทุกช่องทางให้ลูกค้าติดต่อเรามาอ่ะเดี๋ยวผม
ครับผม
เมื่อกี้บอกว่ามีเบอร์ทิ้งลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวเราบอกเบอร์อีกทีแล้วกันนะฮะที่
ครับผม
02 024 9003ถึง4แล้วก็ต่อที่
อืม
101 กับ 102 ฝ่ายขาย
อ๋อก็เป็นฝ่ายขายเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ รถ test drive เรามีเตรียมพร้อมนะครับ แต่ถ้าเพื่อไม่ให้พลาดเนี่ยเพราะว่าคิวใน test drive ของ Serena ก็ค่อนข้างมีเกือบทุกวัน ถ้าลูกค้าไม่อยาก ให้พลาดก็รบกวนโทรนัดหมาย
โทรนัดคิวก่อน
จะดีที่สุดนะครับ
ใช่ไหมครับ
เราเตรียมรถเทสไว้
ทักมาในเพจก็ได้ใช่ไหมครับโทรเข้ามาโดยตรงก็ได้
ใช่ใช่ ใช่แอดมินเราพร้อมตอบทุกเวลาสำหรับคลิปนี้เราสองคน
ใช่ไหมครับ
ก็ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราจะไป test drive กับ Serena e-POWER คันนี้อีกทีหนึ่ง
ได้ครับผม
นะให้ระยะทางยาวกว่านี้อีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรที่มันนั่น
อ๋อ
เราก็จะมาบอกแล้วก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ไปรถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ
ก็ถ้าเกิดว่าผู้ชมหรือลูกค้าท่านใดสนใจยังไงว่า
ครับ
ฟังก์ชันไหนที่อยากจะให้เราแนะนำเป็นพิเศษก็ คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ใช่ไหมครับคอมเมนต์เข้ามา
ใช่ ครับ
ในทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นคลิปใหญ่คลิปต่อไปที่เป็น
ครับ
test drive เราก็จะได้ลอง
ไปออกนอกสถานที่ที่นั่นๆอีกที
ว่าที่ลูกค้าสนใจ ว่าเป็นฟังก์ชันอันไหนอันไหนอันไหนเจาะลึกรายละเอียดกันนะครับผม
ครับ ได้อ่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ